สาเหตุที่น้ำท่วมอาจจะคล้ายๆกันในหลายพื้นที่นะครับคุณนัทโดยเฉพาะตอนนี้ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางน้ำท่วมหลายจุดภารกิจของนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะไปตรวจสถานการณ์น้ำที่จังหวัดชัยนาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งไปไล่เรียงกันดูกำหนดการของนายกแล้วก็ทีมงานนะครับจะลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในวันพรุ่งนี้จะนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปที่ชัยนาทก่อนไปที่ชัยนาทนายกจะไปมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนไปฟังสถานการณ์น้ำท่วมโดยหน่วยงานในพื้นที่แล้วก็ไปประชุมแนวทางการจัดการในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจากอธิบดีกรมชลประทานก็จะมาต้อนรับนายกด้วยนะครับ แล้วก็ไปติดตามสถานการณ์ที่เขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทจากนั้นที่ชัยนาทนายกก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ต่อไปลงที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายกจะไปฟังสรุปสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดอยุธยาแล้วก็จะไปมอบถุงยังชีพนายกจะลงเรือด้วยครับคุณนัทคุณผู้ชมนั่งลงเรือไปเยี่ยมประชาชนที่เขาเดือดร้อนแล้วก็ไปดูการบริหารจัดการน้ำที่ประตูระบายน้ำเจ้าเจ็ดที่อำเภอเสนาจากนั้นก็นั่งเฮลิคอปเตอร์กลับกรุงเทพนี่คือส่วนของนายกส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพูดถึงแผนในการบริหารจัดการน้ำแก้มลิงยังเป็นส่วนสำคัญนะครับเรื่องนี้กรมชลประทานดูแลแต่ว่าแก้มลิงอาจจะต้องไปเพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้นแก้มลิงคือจุดพักน้ำที่สำคัญแล้วก็ลดผลกระทบที่จะมีกับพี่น้องชาวนาด้วยถ้าจำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้พื้นที่ทางเกษตรเป็นที่พักน้ำจะทำให้น้อยที่สุดส่วนกระทรวงมหาดไทยจะไปดูแลเรื่องผลกระทบจากน้ำท่วมสำหรับพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวไปดูมาตรการในการเยียวยามหาดไทยจะรวมเรื่องแล้วก็เสนอให้กับพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไปด้วยนะครับ
ครับ ตอนนี้ที่
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ต้องดูฮะ
อยุธยาเนี่ยฮะเขาก็พยายามที่จะ manage น้ำเนี่ยนะฮะคือมันมีพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวหลายแปลงที่ข้าวมันกำลังตั้งท้อง
ครับ
แล้วกำลังออกรวงพร้อมจะเก็บเกี่ยวนะฮะตอนนี้การบริเวณอยุธยาเนี่ยเวลาผันน้ำเขาก็ต้องพยายามดูคือออกไปรอบๆนะไปอยู่ตามจุดที่เป็นจุดพักน้ำไหลเข้าลงทุ่งหรือว่าจะไปแก้มลิงต่างๆคือรอให้ชาวนาเนี่ยเก็บเกี่ยวให้ได้ก่อนนะครับคือถ้ามันไม่มีความจำเป็นจะต้องปล่อยน้ำเข้านาเนี่ยตอนนี้เขาก็พยายามที่จะพยายามกันเอาไปส่วนอื่นนะฮะให้ชาวบ้านเดือดร้อนน้อยที่สุดแต่ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นเดี๋ยวเห็นบอกว่าคงจะต้องดูเรื่องของการชดเชยเยียวยาให้ด้วย
ครับ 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 คือมีข้อจำกัดค่อนข้างหลายด้านเหมือนกันนะครับทั้งเรื่องของภาคการเกษตรของพี่น้องชาวนาเองหรือว่าการระบายน้ำนะครับ
ครับ